ก็เดิน จะไปหาอะไรกิน นี่น่าจะ นำทางไปร้านอาหาร
แค่เดินก็ร้อนแล้ว
ไง เจ้าถิ่น นี่ลงจอดรถครับ อันนี้ตรง ถนนหน้ารีสอร์ทนะครับ
แค่ทำไมไม่ใส่รองเท้าแบบที่มัน
เราจะเดิน ไปหาร้านอาหาร
สบายดี ใช่
นี่ เหมือนอารมณ์เดินอยู่ในหมู่บ้านทั่วๆไป
ผู้หญิงเขาเยอะ
นี่ครับ อันนี้ป้ายของรีสอร์ท มนนมสด เอ้ย มนเมืองแจ่ม
อย่าพรุ่งนี้แหละ
ร้านนั้นเหรอ ที่หลังคาสีฟ้าเนี่ย
ใช่เหรอไม่ใช่ยังไม่ถึง ต้องต่อเป็นไกด์นำทาง
ตอนแรกนึกว่าดุ
อุ้ย จาม
คือตอนแรกมันมีหมาสีน้ำตาลมา แล้ว <laughs> กลัวสีน้ำตาลจะกัดกับตัวนี้
รู้จักกัน
ตอนนี้ตัวนี้รับช่วงต่อ รู้เหรอจะไปไหน เราจะไปหา
ร้านอาหารเดี๋ยวป้านำไปเอง
ของกิน ออกร้านอาหารที่ไม่ไกลจากรีสอร์ท นะครับ ออกทางขวาใช่ไหม ไม่ใช่ บอกว่าร้านอาหารเป็น ไหนเหม็นป้ายเลย ว่าเรา มันพยายามมองทางขวาบอกใช่ไหม ไม่ใช่
บอกว่าตามมาตามมา เรารู้ว่าไปร้านไหน
ไกล ไกลนำทาง
ร้านว่าอยู่ที่สนามกอล์ฟ
ไอ้ตัวนั้นมองไปทางซ้ายบอกใช่ไหม เออ เฮ้ยมันฉลาด
โอ้ยรถหัว
เดิน นี่ครับ
เลยเหรอ
ภายนอกแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นทั้ง
แต่ถ้ามี Wi-Fi มีอะไรเนี่ย
ร้านอาหารกับรีสอร์ทนะครับ เมื่อกี้นี่อยู่ที่รีสอร์ทเราก็ ถ่ายติดมาที่นี่นะครับ ร้านนี้ชื่อ อะไร
อามูอามิวเฮา
อาโมส ออาโมส อาโมส
พยายามออกเสียงมันใหญ่
<laughs> ไม่กล้าอ่านชื่อร้านครับ กลัวสำเนียงผิด อ่า โอเค เจอ ร้านอาหาร ตรงนี้
อามิวแปลว่า รื่นรมย์ชมสำราญ
อ่า
นี่ดูพระอาทิตย์ตกที่ร้าน
อ่า มีพระอาทิตย์ อ๋อ พระอาทิตย์กำลังตกพอดีเลย สั่งไปก่อนเลยนะ
มีข้าว
ขอสั่ง สั่งอาหาร
พระอาทิตย์ตกก็เก็บไม่ทันแล้ว
อ่า นี่ พระอาทิตย์ตกนะครับ ตกพอดี ชมวิวนะครับ อันนี้ก็เป็น บันได มีเต็นท์ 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 สาม เท่าที่เห็นในจอสามเต็นท์ อันนี้คือที่กินนะครับ เดี๋ยว เดินลงไปถ่ายวิว อ่า นี่เป็นวิว อ่า พระอาทิตย์ตกไปแล้วไม่ทันมัวแต่อ่านเมนู นะครับ เดี๋ยวคงจะมืดนะฮะ นี่ ขึ้นไปดูวิว ห้ามขึ้นสียังไม่แห้ง <laughs> ว่าจะขึ้นไปหน่อยสียังไม่แห้ง จินตนาการมาขึ้นไปแล้วกัน อ่า นี่เต็นท์ เดินเที่ยวเดินชม อ๋อ นี่เขากำลังจะสร้างสร้าง เอ่อ เต็นท์ เดี๋ยวคงไม่เดินไปนะ โอเค บรรยากาศโดยรอบๆประมาณนี้นะครับ